ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมช้างเมืองสินก็มาอีกแล้วนะครับ เมื่อวานผมก็ไปเดินสนามพระมาครับก็ได้เช่ามา4เหรียญครับผม เดี๋ยวผมหยิบซองให้ดูทีละเหรียญครับว่าได้หลวงพ่ออะไรบ้างนะครับผมมาชมกันเลยครับ นี่ครับองค์แรกก็เป็นหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยครับผม เขาเรียกว่ารุ่นเหรียญพรหมพิสิทธิ์นะครับผมจัดสร้างปีพ.ศ. 2545นะครับ เป็นเหรียญหลังยันสามมหาเทพครับ จะมีด้านหลังจะมีอยู่2พิมพ์ครับจะมีพิมพ์หลังยันครับแล้วก็ พิมพ์หลังยันสามมหาเทพครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์หลังยันสามมหาเทพจะหายากกว่าครับผม นี่ครับพิมพ์นี้จะหายากกว่า พิมพ์หลังยันนะครับ เหรียญติดทันแท้หลวงปู่หงส์พระปัญโยครับจัดสร้างปีพ.ศ. 2545นะครับผม ช่วงนี้หลวงปู่หงส์ก็กำลังมาแรงครับ กระแสกำลังพุ่งแรงครับช่วงนี้ จากพระหลักร้อยขึ้นเป็นหลักพันเกือบทุกรุ่นนะครับช่วงนี้ครับผม องค์แรกผ่านไปนะครับ องค์ที่สองครับผม เป็นหลวงพ่อผางครับผมวัดคงคาคีรีเขตครับ เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นอนุเคราะห์จัดสร้างปีพ.ศ. 2518นะครับ วันที่5 มกราคม พ.ศ. 2518นะครับ นี่ครับ เรียกว่าเหรียญรวมพลังจิตอสรุ่นอนุเคราะห์ครับ นี่ครับเป็นอยู่ในเลี่ยมวินเทจเดิมๆสวยครับผม ลมดำเดิมๆครับนี่ครับ สวยงามมากครับผม เหรียญปีลึกของหลวงพ่อผางครับปี18ครับผม เหรียญที่สองครับเป็นหลวงพ่อเงินครับผม วัดบางคลานครับ แต่ไม่รู้รุ่นไหนครับผมนี่ครับ เราก็ไปเคลียร์กองมาครับเห็น เลยชอบทางสายหลวงพ่อเงินด้วยครับมีประสบการณ์หลวงพ่อเงินมาเยอะครับผมก็เลยชอบเช่าเก็บไว้ครับแต่ไม่รู้ออกที่วัดไหนครับแต่ว่าเป็นเหรียญแท้เป็น พระแท้แน่นอนครับนี่ครับ เดี๋ยวส่องให้ดูแป๊บหนึ่ง ส่องยากครับตรงนี้ไฟไม่ค่อยสว่างด้วยขออภัยพี่ด้วยครับ นี่ครับจะมีต่อโค้ดเลข5ครับ นี่ครับโค้ดเลข5เขาตะไบเสร็จแล้วก็ตอกครับผม ของเกเขาไม่น่าทำแบบนี้ครับ ของเกไม่น่าลงทุนตะไบเสร็จแล้วตอกครับผมนี่ครับ เป็นพระแท้ครับแต่ไม่รู้ออกวัดไหนครับผมนี่ครับ มีกริ่งด้วยครับกริ่งดังด้วยครับ นี่ก็มีโค้ดครับตรงนี้ ตอกเลข5ไม่รู้ออกวัดไหนครับท่านใดทราบบ้างก็คอมเมนต์ ตอบช่วยตอบผมทีครับผม ท่านใดทราบที่บ้างครับ หลวงพ่อเงินครับผม ประสบการณ์มากมายครับต่อไปครับนี่เหรียญสุดท้ายครับเป็นเหรียญ พระครูสุขุมธรรมวาทีครับผมหรือหลวงพ่อหัวครับ วัดสุขุมาลัยชัยมงคลครับเป็นพระที่วัดบ้านผมครับผม เมื่อวานก็ไปเคลียร์กองมาก็ได้มาเหรียญหนึ่งครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมอธิษฐานว่าผมอยากได้เหรียญหลวงปู่ครับไว้บูชา พอเดินสนามอาทิตย์นี้ก็ได้มาเลยครับเหมือนท่านจะรับรู้ครับผมอยากให้ผมบูชาครับ นี่ครับโคตรดีใจครับผมได้พระรุ่นแรก เป็นรุ่นแรกครับและรุ่นเดียวของท่านครับ เรียกว่าเหรียญ8แฉกครับ ออกแบบได้สวยครับเหรียญ8แฉก หลวงพ่อหัววัดสุขุมาลัยชัยมงคลนะครับ ตำบลบ้านไทรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์อย่างมากมายครับแถวบ้านผมสวยๆครับเล่นกันหลักพันครับผม 4,000 ถึง 5,000 สภาพสวยๆครับผม เป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวของท่านครับ จะมี พระเหรียญกับพระผงครับ พระเหรียญจัดสร้างประมาณ 10,000 เหรียญครับส่วนพระผงครับ พระผงรูปเหมือนนะเป็นทรงวงกลม จัดสร้างประมาณ 7,000 องค์ครับ ก็จะมีเหรียญเสริมมาช่วงหลังด้วยครับถ้าเป็นเหรียญเสริมก็จะติดตะกรุดตรงนี้ครับ จะมีตะกรุดด้วยเหรียญเสริมก็ถอดแบบจาก เหรียญรุ่นแรกมาครับ แบบแฉกเหมือนกันถอดแบบจากเหรียญรุ่นนี้มาเลยครับแต่เหรียญเสริม จะบางครับผม ถ้ารุ่นแรกจะหนาครับนี่ตรงนี้จะหนา ถ้ารุ่นสองเหรียญจะบางบางเฉียบเลยครับเพราะว่าถอดแบบมา ท่านใด เดินสนามเห็นที่บ้านของท่านก็อยากปล่อยบูชาก็ติดต่อผมได้ครับนะครับ แปดแฉกเลยครับคือว่าเหรียญพระครูสุขุมธรรมวาทีครับผมหรือหลวงพ่อหัววัดสุขุมาลัยชัยมงคล ตำบลบ้านไทรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับท่านใดมีก็ติดต่อผมไม่ได้ครับสวยๆรับเช่า นะครับ หลักพันครับผมสวยๆแชมป์ครับ ท่านใดมีก็ติดต่อมาได้ครับผม ก็ได้มา4รายการครับเมื่อวานครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่ด้วยครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ครับ ช้าง Channel ครับผมแล้วก็ช่อง Facebook ช้างเมืองสุรินทร์ครับ สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านขอทุกท่านมีความสุขนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ